สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับในปี 2566 นี้นะครับ ทางสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะฮะ ก็ได้ทำการเปิดจองนะฮะเมล็ดผักหวานป่า พันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะฮะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พันธุ์ยอดเหลืองนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามที่ท่านเห็นอยู่นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ลักษณะของเมล็ดเขาจะสมบูรณ์ แข็งแรง สวยงามนะครับ เราได้เปิดทำการจองมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แต่ก็มีพี่น้องหลายท่านที่ยังไม่ทราบนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะฮะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้พามาดูนะครับ ลักษณะของผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรา ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทางสวนกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับ ที่เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานั้น ท่านนำผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเราไปปลูก แล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะนะครับเมล็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นพันธุ์ยอดสีทองอมเหลือง หรือว่ายอดสีทองใบใหญ่นะครับ ท่านได้กลับมานะครับ จองอีกเนื่องจากว่าครั้งที่ผ่านมานั้นนำไปปลูกแล้วประสบความสำเร็จบางท่านก็รายงานมาว่ามีอัตราการรอดสูงมากนะครับ 90-100% เลยทีเดียว ดังนั้นในปีนี้นะครับ ปีพุทธศักราช 2566 เราก็ได้ทำการเปิดจอง ขณะนี้ก็มีพี่น้องนะฮะได้ทำการติดต่อนะครับจองกันมาเรื่อยๆนะครับ พี่น้องหลายท่านจำนวนไม่น้อยเลยที่เพิ่มปริมาณนะครับ จากที่นำไปทดลอง 200-300 เมล็ด ปีนี้ก็สั่งกันเป็นจำนวนพันๆเมล็ดนะครับ เพราะเมล็ดของเรานั้นเราคัดเลือกนะฮะผ่านกรรมวิธีต่างๆที่เรามีประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นระยะเวลาเกือบ 20 ปีนี้นะครับ เราจึงกล้ารับประกันแล้วก็การันตีได้เลยว่านำเมล็ดจากสวนของเราไปนั้นท่านจะประสบความสำเร็จนะอัตราการรอดจะสูง เปอร์เซ็นต์ในการรอดตายก็สูงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องดูนะครับ เห็นไหมฮะเมล็ดเขาจะสวยงามผ่านการกระบวนการคัดเลือกโดยการเอาเปลือกออกเอาวุ้นออกนะฮะแล้วก็แช่น้ำยาฆ่าเชื้อรา แล้วก็ผึ่งให้แห้ง แล้วก็นำไปสั่งนำไปให้พี่น้องตามที่พี่น้องสั่งจองตามเบอร์มือถือที่ผมติดไว้ให้นี้นะครับ ถ้าท่านสนใจก็ทักทายกันเข้ามา ปีนี้เราก็รับจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับ พี่น้อง ที่ยังไม่ได้จองก็รีบๆหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้า เต็มจำนวนแล้วเราก็จะหยุด นะครับเราก็จะหยุดจองเนื่องจากเรากลัวว่า เมล็ดพันธุ์ที่จะไปให้พี่น้องนั้น เรากลัวจะไม่พอนะฮะไม่พอกับความต้องการของพี่น้องที่เพิ่มปริมาณกันนี่ฮะเห็นไหมฮะดูเมล็ดของเขา อันนี้เป็นพันธุ์แท้ดั้งเดิมเลยนะฮะ ของ อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรา ถ้าพี่น้องสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ถ้าหมดที่นี่นะฮะหมดเป็นพันธุ์แท้ที่หมดแล้วเราก็จะยุติการ ส่งไปให้พี่น้องนะครับเราต้องการเอาของดีมีคุณภาพ พันธุ์แท้ ไปให้พี่น้องจริงๆนะครับ สุดท้ายฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเราจะได้พบกันอีกบ่อยๆนะครับสวัสดีครับ